คุณพระ กีกะปอมมึง ผีกีกะหมอง อีผีกีกะหมองมึง เออ คันสีเขียวงานพี่ยาคนลุงที่ลุง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ลูกสาวเพิ่นว่า <laughs> สิมาหยังหยัง ผู้ใดถืกเลข แม่นแม่ มันมีคนถืกเลข นั่นล่ะ บ่ได้หนังสือ คันแม่นบ่ฮู้เรื่องหลายนั่น โดดลงน้ำพุ้น ให้เจ้าของตายแล้วเกิดใหม่อีกเทื่อนึง ให้มันตายอีกเทื่อนึง ให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกเทื่อนึง มาเป็นลูกกูนี่ กูสิสอน กูสิบอก คันแม่มึงบ่บอก กูบอกเอง เออ มาอุดรกี่โมง บ่ายโมงค่ะแม่ แม่ฝนเชิญนะคะ แม่ฝนสวัสดีค่ะ บ่ายโมงเด้อค่ะแม่ คันมึงบ่มีไผบอกมึง กูสิบอกเอง มึงมาเป็นลูกกูนี่ มึงใหญ่มา กูสิสอน เออ บ่ฮู้หลาย เฒ่าตายซื่อๆ <laughs> ตกใจละดีระหว่างดราม่ากับแอนนี่ ต้องตกใจหยังดอก บ่มีหยังให้ตกใจดอกค่ะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะมีคนแบบใส่ร้ายเรานั่นสิ โอ้โห ตลก ใส่ชีวิตจะให้มันตลกแค่หน้าพอ อย่าใส่ชีวิตแบบตลก ให้มันตลกแค่หน้าพอ แอนนี่ใส่ ของหนูใส่กี่อันนะเนี่ย น่าจะสามสี่หรือเปล่า โอ้ มันแอบน่ากลัวนิดนึง ฮะ พี่น้อง เขาบ่ได้ด่าไผได้ปะคะเนี่ย หนูไม่ได้ซีเรียสเลยนะ แต่หนูอยากด่าเฉยๆ ตากะแดงๆ ผมกะยุ่งๆ เตรียมชุดลูก ได้ค่ะแม่ หนูออกแบบ เดี๋ยวหนูจะไป หนูอาบน้ำประมาณ 10 นาที แล้วหนูก็มาเตรียมของ เตรียมของหนูเตรียมไว้แล้วแหละ รอขึ้นรถ เธอ ถึงฉันจะเป็นคนมากหลาย ลูกแม่ตลกสวยคักนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ใช่ หนูเป็นคนตลกจริงค่ะ แต่ว่าหนูไม่ใช่ตัวตลกของใคร เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณมาแหย่รังแตนดิฉัน ฉันก็จะไลฟ์ด่าแบบคุณแบบนี้ แต่ถ้าคุณแหย่เกินไป ฉันจะไม่มาไลฟ์ด่าคุณ ฉันจะส่งให้ตำรวจไซเบอร์จัดการเลยค่ะ ฉันเชื่อไหม ฉันได้รายชื่อเธอแล้วนะ ถ้าฉันไปเช็คในทะเบียนราษฎร์ขึ้นหมด มันเช็คได้หมดแหละ แต่ไม่อยากใส่ใจ รำคาญ อยากด่าเฉยๆ ได้มันตาย บ่มีไผสอนมึง มึงมานี่กูสิสอนมึงเอง เออ มึงแน่จริงมึงเปิดสิ มึงล็อกทำไมโปรไฟล์ ฮะ มึงล็อกทำไมโปรไฟล์ มึงล็อกทำไม มึงเปิดมาสิ เปิดมาไฟท์กันหน่อยสิจ๊ะ จะได้ฮู้กันว่า ระหว่างทัวร์เธอกับทัวร์ฉัน เอามาไฟท์กันติล่ะ ระหว่างสิ่งที่เธอคิดกับพวกหมู่ที่เธอเว้า เธอเอามาไฟท์กันกับฉัน ฉันสิตอบให้หมดทุกคอมเมนต์ บ่แม่นว่าไปคอมเมนต์กันแค่นั้น แล้วก็ปึ๊บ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  ตีโพยตีพายเป็นพวกไปทีบ ซุมผีกี่กระหมอง เฮ้ย <laughs> ฉันรู้ นี่ <laughs> เธอว่าหน้าฉันน่ากลัวติ เดี๋ยวแม่ด่าเอง นี่เครื่องด่าแม่สุรี ไปลูกไปอาบน้ำพอแล้ว โอเคค่ะแม่ ไปงานกี่โมงครับ ไปบ่ายโมงครับ คืนนี้ใส่ชุดอะไร ทุกคนค่ะ ถ้าหนูใส่ชุดซ้ำอ่ะ อย่าด่าหนูเด้อ เพราะว่าหนูสั่งชุดไปเยอะมาก แต่มันยังบ่มาเลยสักชุด หนูทักไปถามร้าน ร้านก็บ่ตอบหนู แล้วชุดสวยมาก แต่ละชุดที่หนู ถ้าหนูใส่ชุดซ้ำ ได้โปรดอย่าด่า ชุดยังไม่มา please อันนี้ my for V S V A ชุดยังไม่มาเลยทุกคน หนูสั่งไปแล้ว แต่มันบ่บอก มันนี่แหม พี่อกหัก พี่จะไปบวชแล้ว อ๋อ ชุดแม่มีอยู่ค่ะ ชุดแม่บีมีอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดงานลำซิ่งอีหยังจั่งซี้ หนูอาจสิได้ใส่ชุดซ้ำไปก่อนเด้อแม่เด้อ ถ้าเป็นชุดลำซิ่งอะไรอย่างเงี้ย หนูอาจจะได้ใส่ซ้ำบางชุดนะคะ เพราะว่าชุดลำซิ่งอันลางโตหนูยังบ่มา เฮ้ย มีความสุขจังเลยได้ด่าคนนะคะ โจรหมายเลข 1 ลิงน้อยของแม่ก็มา เฮ้ย ชุดเมื่อคืนสวยมาก จริงๆ แล้วชุดเมื่อคืนหนูใส่บ่อยมากเลยนะคะทุกคน เป็นชุดที่แม่กิ๊กตัดให้นะคะ เป็นแม่กิ๊กแกเป็นแม่ฮักน้องลีโอ ตอนหนูเข้ามาแรกๆ หนูไม่มีชุดตัดเลย อันนี้เป็นชุดตัดที่แม่แกตัดให้ แล้วแบบหนูใส่แล้วมันแบบมันออกขึ้น มันบ่งาม แม่น ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เพิ่นตัดให้ถืกใจ ชุดที่ FC ตัดให้หนูอะถูกใจ ถูกใจแบบทุกชุดเลยนะ ใช่ แต่ที่เห็นใส่บ่อยๆ อาจจะเป็นเพราะหนูชอบมากเลยมั้ง <laughs> ใช่ หนูชอบมาก พี่แอนมีแพลนจะปล่อยเสื้อ มีค่ะ ติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวเอื้อยออกมาปล่อยเด้อ เสื้อผ้าเอื้อยหลายแฮง กองขึ้นเทอเลย ว่าแม่นภูเขาฟูจิ นั่นแหละทุกคนค่ะ ตาก็เลยแดงอะ โอ๊ย ทุกวันนี้น่ะ คอมเมนต์น่ะ มัน ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีเป็นผิดกฎหมายเลยเด้ทุกคน ยากหลาย จะอยู่ด้วยกันได้สาม ใช่ หนูจะไปเปลี่ยนสัญชาติเป็นอิสลาม มีสามีสามคน เงิดอีหลี